สวัสดีค่ะพบพี่ป้อมในรู้แล้วใจฟูกับเรื่องราวของการอ้างอิงและการลงรายการอ้างอิงค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ป้อมจะมาตอบคำถามค่ะ ถ้าต้องการอ้างอิงเอกสารหลายชิ้นพร้อมกันจะต้องทำอย่างไร การอ้างอิงเอกสารหลายชิ้นเป็นยังไงคะกรณีที่เราอ่านหนังสือหลายเล่ม หรือว่าอย่างตัวอย่างที่พี่ป้อมให้มานะคะ เป็นวิทยานิพนธ์3เล่ม พี่ป้อมอ่านในวิทยานิพนธ์3เล่มนี้ แล้วเขาได้ข้อสรุปมาเหมือนกันเลยค่ะว่าผู้รับบริการเนี่ยมีความต้องการหลากหลาย มีความคาดหวัง มีวัตถุประสงค์ มีอะไรเหมือนกันหมดเลย แต่เวลาพี่ป้อมจะอ้างอิงจะอ้างอิงยังไง ค่ะ มาดูการอ้างอิงแบบแรกกันก่อนนะคะ คือแบบแทรกในเนื้อหาหรือว่าแบบท้ายข้อความค่ะ หลักเกณฑ์ก็คือจะให้เรียงลำดับนะคะ ตามตัวอักษรของชื่อผู้แต่ง โดยคั่นด้วยเครื่องหมายอัฒภาคหรือว่าเซมิโคลอนเนี่ยแหละค่ะ รูปแบบนะคะก็คือในวงเล็บผู้แต่งลำดับแรกก็หมายถึงผู้แต่งที่มีตัวอักษรขึ้นต้นก่อนนะคะ คอมมาปีพิมพ์ เซมิโคลอน ผู้แต่งลำดับต่อไป คอมมาปีพิมพ์ เซมิโคลอน แล้วก็ผู้แต่งลำดับต่อไปไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบ แล้วดูตัวอย่างค่ะ จะเห็นว่าอันผู้รับบริการมีความหลากหลายความต้องการ มาดูในวงเล็บนะคะ ทรงพลหนูบ้านเกาะ คอมมา 2554 เซมิโคลอน ปิยธิดาตันเลิศ จะเห็นว่าททหารจะมาก่อนปปานะคะ แล้วก็เซมิโคลอนค่ะ ตามด้วยสุบินชัยยะ ก็คือสุบินเนี่ย จะเป็นสอเสือเป็นคนสุดท้ายเห็นไหมคะ ก็คือททหารปปาสอเสือนะคะ เรียงลำตามลำดับตัวอักษร แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเมื่อมีในเนื้อหานะคะ ก็จะมีในรายการท้ายเล่มเสมอนะคะ มาดูแบบต่อไปแบบหน้าข้อความกันบ้างหรือว่าแบบบรรยายนะคะ หลักเกณฑ์ก็เช่นกันค่ะ หลักเกณฑ์นะคะ ด้วยความที่เป็นแบบบรรยาย คือเป็นการที่เราพูดบรรยายไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับตามตัวอักษรชื่อผู้แต่ง แต่ว่าให้คั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาค หรือว่าคอมมานะคะ รูปแบบก็คือจะเป็นผู้แต่งคนแรก ในวงเล็บปีพิมพ์ คอมมา ผู้แต่งคนต่อไป ในวงเล็บปีพิมพ์ คอมมา และไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงผู้แต่งคนสุดท้าย หรือว่ารายการสุดท้ายเนี่ย ด้านหน้าของลำดับสุดท้ายให้ใช้คำว่าและนะคะ มาดูตัวอย่างตัวอย่างอย่างที่บอกว่าหน้าข้อความนะคะ จากงานวิจัยของทรงพล ปิยธิดา และสุบิน เห็นไหมคะ ทรงพล หนูบ้านเกาะ ในวงเล็บปีพิมพ์นะคะ 2554 คอมมา ปิยสุดาตันเลิศ ในวงเล็บปีพิมพ์นะคะ และสุบินเป็นคนสุดท้าย เราจะใช้คำว่าและหน้าสุบิน แล้วก็ตามด้วยปีพิมพ์ แล้วก็พบว่า ผู้รับบริการมีความหลากหลายความต้องการนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเมื่อมีในเนื้อหาก็ต้องมีในท้ายเล่มด้วยนะคะ โดยสรุปนะคะ ถ้าเป็นการอ้างอิงแบบท้ายข้อความค่ะ ให้เรียงตามลำดับตัวอักษรชื่อผู้แต่ง แต่ถ้าเป็นแบบหน้าข้อความไม่จำเป็นต้องเรียงตามลำดับตัวอักษรนะคะ แค่นี้ล่ะค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ รู้แล้วใจฟู อยากรู้เรื่องราวอื่นใดของการอ้างอิงและรายการอ้างอิง สามารถฝากข้อความได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ